สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อ้าวมาอยู่กับรายการใหม่ของผมนะฮะ ชื่อรายการอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มารีวิวรถดีกว่านะฮะ อันนี้คือแบบ แบบมาแต่ไม่มีสคงสคริปต์อะไรเลย ก็แบบ <laughs> มารีวิวรถอะนะคุณดู เป็นรถ อันนี้เป็นรถ X-Max นะฮะ เดี๋ยว โอ้ย นี่ แล้วก็มีโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะ เป็นโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้นะ iPhone นะ <laughs> นะ รายละเอียดถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ เบาะแล้วมันมีอะไรด้ายแดง นะฮะ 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 อยู่นั่น ถือว่าเฟี้ยวเลยมีกระจกเลยนะเอาง่ายๆเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะ ว่ามันมีของแต่งอะไรกันบ้าง Let's go มันมีของแต่งอะไรบ้างวะ เดี๋ยวใกล้บ้านที่สุดก็อันนี้นะ คุณดู ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ เพื่อความขี่ปลอดภัยนะเออพูดอะไรก็ไม่รู้รีบพาไป เฮ้ยเดี๋ยวดูไฟ เดี๋ยวมีไฟข้างล่างด้วยวะ เปิดให้หมด Let's go โอ้ยเหมือนขี่แบบ โอ้ <laughs> โหโคตรเหมือนจริงอะคนดู โอ้ ไปชนรถเขา เฮ้ยมันช้ามากเลยนะ <laughs> เอาง่ายๆเราต้องไปแบบสปีดเครื่องหน่อยละคนดู มันช้ามากเลย เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวดูไมค์ว่าไมค์ขึ้นไหม เฮ้ยไมค์ขึ้นนะคนดู ด้านขวา ดูขึ้นแต่ขึ้นขึ้นไม่มาก รถมันช้าเออ แต่ตัวเครื่องสามร้อย ถึงแล้วเนี่ยโอ้ เว้ย ถึงแล้ว มีโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ติดด้วยคุณดูดูดิ <laughs> ไปเรามาแต่งกันเลยดีกว่าคุณดู Let's go let's go ซ่อมไป อันนี้คือน่าจะเป็นตัวเครื่องมั้ง อันนี้อะไรเบรกเบรกเป็นเบรกเอาแบบสุดๆ engine อันนี้นะเครื่อง <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะคนดู อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ท่อคนดูเรามาดูท่อกันดีกว่า นี่สีดำนะอันนี้แบบเดิมๆนะ เดิมๆก็ไม่มีอะไรมาก อันที่สองก็แบบ ขาวๆนะคนดู อันที่สาม เอ้ยผมว่าเอาอันที่สามดีกว่า เฟี้ยวๆอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อกระจกข้างบน นี่กระจกกระจกเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้คุณดู ติดติดอะไรคุณดูเนี่ยอันนี้แบบใสเลยนะ อันนี้ก็แบบชิวสูงขึ้นมาหน่อยนะมันเรียกอะไรวะตรงเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้นะ อันนี้ก็แบบไม่มีเลยไม่มีก็โล่งๆไป แล้วก็อันนี้โอ้ยอันนี้เท่ เฮ้ยต้องลองอันนี้ อันนี้คืออะไร ห้อง น่าจะเป็นเสียงแต่รถนะผมไม่ผมไม่เอา ไฟ ใช่ปะมันอ่านอย่างนี้ปะ อันนี้ไฟนะอันนี้เป็นซีนอนนะ นี่ธรรมดาเอาอันนี้ดีกว่า โอเค อันนี้อะไร อ๋อป้ายทะเบียน อันไหนก็ได้ <laughs> นี่อะไรเอ่ย สีอะไรอ่ะอ๋อสีรถ คลาสสิก โอ้ยเปลี่ยนสีได้นะคันเนี้ย คนดู เอาสีอะไรดีวะ เอาสีแดง แล้วมันสีแดงแบบไหนวะคนดู แดงแบบนี้ปะ ดู ผมว่าอันนี้ว่ะอืมผมว่าอันนี้ อันนี้อะไร อ๋อมีที่เก็บของนะ อืม เอาแบบไม่มีเดียวดีละอ่ะ ซุป อะไร <laughs> อ่านอะไรของกูเนี่ย คืออะไรวะคุณดู ไม่รู้ออก แล้วอันนี้คืออะไร ไม่เกี่ยวออก เทอร์โบไม่ต้องเอาหรอก อันนี้ล้อ ล้อตรงไหนอะ ไม่เห็นอะ ล้อหน้า ล้อหน้าเปลี่ยนไม่ได้มะ ไม่ต้องเปลี่ยน สีอะ สีไม่มี หมดละคนดู อืมออกมาเลยเฟี้ยวๆเปิดไฟด้วยได้ไหม อืม เปิดไฟด้วยดูดิ เปิดไปดิ <laughs> ถอดกระจกไม่ได้ยังไงวะ ไม่เอาไม่เอานี้แหละเล่นแบบมีกระจกโอ้ยมันขึ้นนะคุณดู ข้างๆนี่ก็ขึ้น ทางซ้ายก็ขึ้น โอ้โหโคตรสวยอะ แต่มองไม่เห็นอ่ะดิคุณดู โอ้เข้าป่า อืมเฮ้ย ไอเวน <laughs> ออกมาได้ใหม่ๆรถคว่ำซะแล้วนะ อืมโคตรเฟี้ยวว่ะคุณดูโอ๊ย โอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ย อ๋อชนเอาชนเอาเลย เดี๋ยวดูเลยยกล้อยกล้อโชว์เลย โอ้ยโอ้ยหนักขนาดนี้ยกได้ไงวะเนี่ย ไปดิไปดิโอ้ยโอ้ย ชนอีกแยะ เอาอะไรล่ะกูยิงแม่งหืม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  มึงเอาอะไรมึงเอาอะไร
Run.
ไอ้แท็กซี่ ยิงแม่งเลยอืมโอ้ พอพอพอ ไป let's go โอเคเรามาลองกันตอนมืดบ้างดีกว่านะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน นี่เปิดแม่งสามดวงดูดิมาดูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยยังมองไม่เห็นทางเลย โอ้โหไม่ ไม่แม่งมืดชิบหาย มองเห็นแบบตาลิบหลี่อ่ะคุณดู โอ้ยไฟหลังไฟหลังไม่เหมือนนะแต่ว่ามันไม่ติดอ่ะ โอ้ยนี่นี่เออ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคันนี้ โอเคนะฮะก็มารีวิวแค่นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเป็นคลิปแรกของผมเองนะครับ โอเค ฝากกดแบบกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับลิ้นพันๆ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย